สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เราดูเรื่องเดียวกันอยู่ใช่ไหมตอนนี้งามบุปผาสกุณานะคะ สนุกดีค่ะ ในเวอร์ชั่นละครนั้นนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าองค์หญิงอย่างหลี่โหยวเจิ้นนั้นนะคะ เป็นคนที่แบบเออกล้ามากเลยนะคะ ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีแนวคิดกล้าเกินผู้หญิงในสมัยนั้นน่ะเออในสมัยจีนโบราณนะคะ นางสวยรวยมีอำนาจนะคะ เรียกได้ว่าสปอร์ตนะคะฉางอันเลยนะคะ เปหลิวซางสุดๆเลยนะคะ หลิวซางรับบทโดยคุณเว่ยเจ๋อหมิงค่ะ ก็หล่อขนาดนี้ก็เปให้ได้จริงไหม <laughs> เอาละค่ะสำหรับในเรื่องนะคะ เราก็จะได้เห็นแล้วว่าการวางพล็อตเรื่องเนี่ยเขาให้อ๋องหนิงนะคะ ซึ่งเป็นอาขององค์จักรพรรดินั้นมีอำนาจนะคะ เหนือราชสำนักขึ้นไปอีกนะคะ ถือได้ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลของแคว้นเนี่ยแหละค่ะ แล้วลูกของเขาคือองค์หญิงมณฑลหลี่โหยวเจิ้นนะคะ ซึ่งลูกสาวของเขาก็เพิ่งจะกลายเป็นม่ายมานะคะหย่าร้างมานั่นเองค่ะ เอ้ยเป็นม่ายเนาะ เพราะว่าสามีตายนะคะ ทีนี้องค์ชายเอ่อเรียกองค์ชายละอ๋องหนิงเนี่ยค่ะ ชอบเจียงซางหยางพระเอกของพวกเราซึ่งเป็นทูตบุปผาสกุณานะคะ แล้วก็เป็นคนสนิทขององค์จักรพรรดิด้วยคือเป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็แน่นอนว่านะคะ จุดนี้สำคัญที่สุดคือทางด้านอ๋องหนิงเห็นว่าเจียงซางหยางเป็นเพื่อนเป็นคนโปรดขององค์จักรพรรดิก็เลยกะว่าถ้าได้ลูกเขยนะคะถ้าได้ลูกเขยในระดับที่สามารถไปนั่งคุยแบบสองต่อสองกับองค์จักรพรรดิได้เนี่ยจะถือได้ว่าในอนาคตจะช่วยเหลือเขาได้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ แต่ทีนี้ก็น่าเสียดายค่ะที่ทั้งเจียงซางหยางเองนะคะ ก็หาทางหนีทีไล่สุดๆเลยนะคะทำเป็นเหมือนกับ พูดจามีเขาเรียกว่าอะไรคลุมเครือมีความกระล่อนกระล่อนนะคะ สามารถจะเอาตัวเองรอดออกมาได้จากการที่จะต้องไปตกปากรับคำแต่งงานนะคะกับลูกสาวของอ๋องหนิง แล้วก็ที่สำคัญก็คือลูกสาวของอ๋องหนิงเองนะคะ องค์หญิงมณฑลหลี่โหยวเจิ้นเนี่ยไม่มีความทะเยอทะยานแล้วก็ไม่ได้รักเจียงซางหยางนั่นเอง และที่สำคัญค่ะ นางก็เห็นว่าเจียงซางหยางนั้นนะคะ เป็นผู้ชายที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ ไม่เหมือนหลิวซางนะคะ นางรู้ <laughs> นางรู้เพราะนางแบบเออรู้จักกันมานานเนาะก็เป็นแฟนกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ตัวของหลี่โหยวเจิ้นเองก็ฉลาดก็เสนอพ่อไปว่าเอ้ยนี่แหละให้ลูกแต่งงานกับหลิวซางนี่แหละหลิวซางเก่งนะเป็นบัณฑิตเก่งทั้งเขาเรียกว่าเก่งทั้งตำราแบบบุญและบูเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยพ่อได้อย่างแน่นอนในอนาคตค่ะอ๋องหนิงก็เลยอาเห็นด้วยเพราะว่าถ้ามีคนของเขาทำงานให้เขาก็คืออย่างระดับลูกเขยเนี่ยทำงานให้เขาเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าความลับมันก็จะไม่รั่วไหลไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นอ๋องหนิงในละครก็เลยอนุญาตให้ทางด้านของหลี่โหยวเจิ้นลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับหลิวซางได้ค่ะ โอ้โหดีใจใหญ่เลยนะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบให้คนเนี่ยนำข้อความนำจดหมายอะไรก็ตามไปแจ้งให้กับหลิวซางได้ทราบแล้วก็ให้รีบเดินทางเข้าเมืองหลวงฉางอันทันทีจะได้มานะคะกราบคารวะท่านพ่อเลยค่ะ ทีนี้ก็ในละครเซตให้พ่อของหลิวซางนั้นเคยทำงานในเมืองหลวงมาก่อนนะคะ เมื่อสามปีก่อน แต่ทีนี้นะคะพอ ทางด้านของลูกชายกับลูกสาวเนี่ยมาคบกันก็คือหลิวซางคบกับทางด้านของหลี่โหยวเจิ้นในตอนที่เป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่นกันอยู่ทำให้นะคะอ๋องหนิงไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยจะมาให้แต่งงานกับครอบครัวขุนนางธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีเชื้อสายใหญ่ๆมาตั้งแต่บรรพบุรุษได้อย่างไรนะคะก็เลยอ๋องหนิงเลยจัดการเตะตระกูลหลิวไปอยู่ที่ลั่วหยางนู่นเลยนะก็แยกพวกเขาออกจากกันก็ทำให้พวกเขาเหินห่างนะคะทีนี้หลิวซางเองนะคะเก่งเพราะอะไรเก่งเพราะว่าเขาเริ่มเรียนหนังสือนู่นเลยตั้งแต่เด็กๆนะคะ สี่ห้า ขวบเลยค่ะแต่ว่าเขายังไม่ได้ถึงอะไรคะเขายังไม่ได้ถึงช่วงสอบไอ้จองหวนน่ะเพื่อนๆยังไม่ได้สอบเลยนะคะดังนั้นแล้วเส้นทางสู่ความรุ่งโรจน์ของเขาก็เลยยังไม่มีในตอนนั้นแต่ว่าในตอนนี้คือความทะเยอทะยานความออร่าอะไรของเขาทุกอย่างเนี่ยค่ะก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากที่ผ่านการสอบนะคะทีนี้ถ้าเราดูลักษณะของตระกูลหลิวแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหพ่อกับแม่ของหลิวซางนิสัยแย่มากเลยนะคะเป็นผู้ที่มีความทะเยอทะยานแต่ว่าก็ชอบเดินทางลัดค่ะชอบประจบสอพอขุนนางใหญ่ๆนะคะแล้วโดยเฉพาะขุนนางท้องถิ่นทุกคนนี้ก็โดนประจบมาหมดแล้วไม่งั้นเงินทองก็คงไม่หมดนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ตัวเองเชื่อเอ่อพ่อมดหมอผีด้วยชอบหมอดูนะคะซึ่งปกติแล้วบัณฑิตเราต้องไม่ไปชอบดูหมอดูนะเพื่อนๆเอออ่านเอาเองก็ได้อยากดูดวงก็ดูดวงตัวเองอ่านตำลงตำรานะคะการดูดวงมันก็คือสถิติที่เคยเกิดขึ้นมานั่นแหละค่ะก็เอ่อเพราะฉะนั้นบัณฑิตที่แท้จริงต้องไม่เชื่อนะคะต้องไม่เชื่อหมอดู หมอดูทั้งหลายอะทีนี้แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ตระกูลหลิวนะคะพ่อของหลิวซางยังปล่อยให้ลูกชายแต่งงานกับตระกูลพ่อค้าอีกซึ่งปกติแล้วเขาก็ไม่ทำกันเพราะว่าตระกูลบัณฑิตแล้วมักจะไม่มองพ่อค้านั่นเองเพราะถือว่าค่อนข้างจะคนละชนชั้นกันนั่นเองนะคะซึ่งเดิมทีแล้วนะคะถ้าเรามองจากเวอร์ชั่นละครเนี่ยเราสามารถจะเห็นได้ว่าจริงตระกูลหลิวกับนางเอกของเราเนี่ยสามารถจะแยกทางกันได้อย่างเป็นมิตรนะเพราะว่านางเอกของเรานั้นเลือกวิธีที่จะไปคุยนะคะคุยกับตัวของสามีตัวเองก่อนคือหลิวซางแต่ว่าหลิวซางเองก็ไม่ยอมเออมีความเหมือนทิฐิอ่ะเออเขาเป็นผู้ชายจะให้ผู้หญิงมาขอหย่าอะไรกับเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยชื่อเสียงเขาก็ต้องเสียหายซีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็ไม่ได้คือยังไงเดียวงงเนาะงงกับตรรกะความคิดในเวอร์ชันละครเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลิวซางเองเนี่ยคือถ้าไม่ยอมหย่ากับนางเอกของเราจะไปแต่งงานกับเออคนรักเก่าอย่างองค์หญิงมณฑลหลี่โหยวเจิ้นได้อย่างไรนะคะก็ไม่เป็นไรอะมันก็จะมีความงงๆบอกแล้วมันดัดแปลงมาจากตัวนวนิยายต้นฉบับนะคะ <laughs> ในนิยายต้นฉบับเนี่ยแม่ของหลิวซางเนี่ยคัดค้านเต็มที่เลยค่ะไม่ต้องการที่จะให้หลิวซางแต่งงานกับองค์หญิงชิงฮัวนะคะเพราะว่าระดับองค์หญิงอ่ะเข้ามาในบ้านแล้วอ่ะแม่ต้องทำความเคารพนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเป็นลูกสะใภ้ที่นางคือลูกเป็นลูกสะใภ้ที่แม่ของหลิวซางจะควบคุมไม่ได้โอ้ยนางไม่ได้เลยค่ะยาย ยายฮูหยินเนี่ยไม่ยอมเลยนะคะยังไงยังไงก็แบบไม่ยอมให้แต่งงานกับองค์หญิงเด็ดขาดเลยแต่ว่าพ่ออยากค่ะเออเนี่ยมันก็มีความไม่เหมือนกันอยู่เนาะก็เอาเป็นว่านะคะมันคนละเรื่องกันเลยในรายละเอียดนะคะสำหรับในเวอร์ชันละครกับในนิยายค่ะเอาล่ะทีนี้ในส่วนที่เหมือนกันก็คือตระกูลหลิวมันยังต้องการสินสอดทองมั่นของนางเอกของพวกเรานะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าในเวอร์ชันละครมันจะได้ไปเยอะเหมือนกันนะอืมอ่ะไม่เป็นไรก็ตามนั้นนะคะยังไงนางเอกของเราก็หนีออกมาที่ฉางอันได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะแล้วจุดที่มันแบบว่าเป็นความโหดเหี้ยมก็คือว่าสั่งให้ฆ่านางเอกของเราแล้วนางเอกของเราก็ต้องทำทีเป็นว่าตกหน้าผาตายไปอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เหล่าบรรดาสินสอดทั้งหลายก็เอาไปเหมือนกับเอาเอ่อเอาไปกองไว้นิดหนึ่งใช่ไหมที่ส่วนของหน้าบ้านตระกูลเหอนะคะก็จำได้แวบๆเหมือนกันค่ะเอาเป็นว่านะคะทางด้านหลิวซางก็ได้รู้ความจริงว่าพ่อของเขาใช้ยาปลอมในการหลอกลวงตระกูลเหอนะคะเพราะว่าในละครเสร็จให้ตระกูลหลิวนั้นหลอกลวงจนแม่ของนางเอกของพวกเราดื่มยานั้นไปแล้วก็เสียชีวิตก็ทำให้นางเอกของพวกเรามีความแค้นกับตระกูลหลิวไปในตัวเลยนะคะนางเอกพูดไว้แล้วว่าเออถ้านางแบบประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วต่อให้ตระกูลหลิวไม่มาหานางนางก็จะไปหาตระกูลหลิวไปหาพวกเขาเองอะนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกของเราตั้งใจที่จะแก้แค้นนั่นเองค่ะแล้วก็สิ่งที่พวกเรานะคะถ้าเกิดท่านใดที่ดูละครแล้วคิดตามนิดนึงอาจจะงงๆว่าเอ้ยตอนแรกเนี่ยก็คือเมื่อสามปีก่อนนะคะอ๋องหนิงพยายามจะแยกหลิวซางกับทางด้านของหลี่โยเจิ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็คือขนาดแยกกันเนี่ยยังยังลดตำแหน่งของฐานะขุนนางของหลิวเซินซึ่งเป็นพ่อของหลิวซางได้ขนาดนี้แล้วก็อับเปหิมาอยู่ที่ลั่วหยางเลยนะคะทีนี้เนี่ยการที่แสดงความตั้งใจนะคะที่จะให้ลูกชายของตัวเองแต่งงานกับองค์หญิงให้ได้หลังจากที่องค์หญิงหย่ามาแล้วเนี่ยนะคะมันก็ยิ่งเหมือนกับเออไม่เข็ดหรอไม่กลัวหรอว่าคราวนี้จะโดนอ๋องหนิงจัดการหนักกว่าเดิมนะคะเพราะว่าอ๋องหนิงซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ขนาดเป็นระดับอาขององค์จักรพรรดิเนี่ยจะมามองตระกูลหลิวไหมเออเขาไม่กลัวเว้ยในละครสร้างให้ประมาณว่าก็อยากจะให้แต่งนะคะงงมากเลยจริงๆแล้วพ่อแม่น่าจะมีความตัวสั่นกลัวนิดๆแล้วก็ต้องรอจนกระทั่งหลี่โยเจิ้นเนี่ยแบบสร้างความมั่นใจเนาะให้กับว่าที่พ่อสามีกับว่าที่แม่สามีว่าอุ้ยได้แต่งแน่ไม่มีปัญหาแล้วค่อยออกหน้าออกตาใหญ่โตแต่ว่าในละครคือออกหน้ามาก่อนเลยนะคะแต่งเลยแต่งเลยลูกอะไรประมาณนี้ค่ะจะได้แบบถ้าได้เป็นดองกับทางด้านของอ๋องหนิงเนาะตระกูลหลิวก็จะได้เหมือนยกระดับนะคะขึ้นไปอีกหลายๆขั้นเลยทีเดียวค่ะทีนี้พอหลิวซางเข้าเมืองหลวงมานะคะอู้ตายแล้วหลี่โยเจิ้นดีใจมากเลยค่ะออกนอกหน้าเลยนะคะไปรอไปรอหลิวซางไปรอผู้ชายก่อนเลยแล้วก็บอกว่านี่นะซื้อคฤหาสน์แบบจวนตระกูลหลิวเนี่ยเอามาให้แล้วนะเข้าไปเลยนะมอบส่งกุญแจพร้อมทั้งมอบป้ายทองด้วยสามารถจะเข้าออกตำหนักในวังหลวงได้สบายๆเลยนี่นะใช้โอ้โหสุดๆเปย์สุดๆเลยนะคะนอกจากนี้แล้วมาเป็นแพ็กเกจเลยค่ะว่าที่พ่อตาก็มอบตำแหน่งทางการทางการให้ด้วยนะคะเป็น เป็นเจ้าหน้าที่ในไอ้กระทรวงรายได้ดูแลสรรพากรอีกทีหนึ่งนะคะ หลิวซางเองนะคะเออเขาในบทละครสร้างให้เขาค่อนข้างเป็นคนดีเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเว่ยเจ๋อหมิงรับบทนี้นะคะ ก็เลยสร้างให้หลิวซางรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ถูกต้องเลย มันขัดต่อเจตนาเดิมของเขาระดับเขาเนี่ยบัณฑิตขนาดนี้เดี๋ยวเขาสอบเองก็ได้ไอ้ตำแหน่งขุนนางไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กเส้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ก็เส้นไปแล้วนะคะอ๋องหนิงจัดการให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลิวซางก็มีความรู้สึกไม่พอใจเพราะเขาคิดว่าเขาสามารถจะสอบจองหวนเข้ามาในราชสำนักได้ด้วยตัวเองนั่นเอง แต่ว่านะคะก็ถูกลิขิตเอาไว้แล้วว่าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมรับมันไปซะนะคะจริงๆในบทละครก็จะมีบอกไว้ด้วยนะเหตุผลที่เออหลี่โหยวเจิ้นบอกกับหลิวซางว่าเอ้ยไม่ต้องหรอกจะไปสอบทำไมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปผ่านกระบวนการสอบนะคะหลังจากที่สอบหน้าองค์จักรพรรดิปุ๊บแล้วเนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นจากจากขุนนางระดับชั้นล่างๆนั่นเอง คือไม่ได้เริ่มต้นจากชั้นสูง ขณะที่อยู่แบบกรมสรรพากรอะไรประมาณนี้นะคะนาง <laughs> ก็คนนี้เขาก็บอกหลิวซางว่าที่สามีของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วเอง เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าถ้าใคร ถ้าใครกล้าสบประมาทหรืออะไรเงี้ย ก็อืมบอกได้บอกได้ สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกได้ว่าอ๋องหนิงนะคะ ก็มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก แล้วก็แน่นอนว่าลูกสาวเองก็ต้องมีอิทธิพลสืบเนื่องมาจากพ่อนะคะ เพราะฉะนั้นหลิวซางว่าที่ลูกเขยก็หงอไปสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้มู่ตันเราลำบากก็คือว่าเจ้าหลิวซางคนนี้ยังคงไปตามหา อดีตเมียซึ่งเขาไม่สนใจคือไปตามหามู่ตัน แล้วก็บอกว่าเขายินดีที่จะรับผิดชอบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมู่ตันนะ ชีวิตของมู่ตันอะไรแบบนี้ ถ้ามู่ตันยินยอมเขาก็ยินดีจะรับผิดชอบ เฮ้ย ถามว่าที่พ่อตาอยู่ก่อน ถามอ๋องหนิง ถามยายถามยาย ยายหลี่โหยวเจิ้นก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะมาเอานางเอกของพวกเราตายแน่ๆเลยอ่ะ เออ เพราะว่าพวกนี้โหดด้วยนะคะ โดยเฉพาะหลี่โหยวเจิ้นเองก็ขนาดกระต่ายตัวเล็กๆยังให้คนเอาไม้ฟาดจนตายได้ เพราะฉะนั้นจิตใจไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะก็สรุปนะคะ episode นี้ก็คือจิตใจของหลิวซางมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าหลิวซางจะเคยรักกับหลี่โหยวเจิ้น แต่ณตอนนี้ก็คือมีแค่หลี่โหยวเจิ้นที่รักหลิวซางเพียงแค่คนเดียวมากที่สุด ส่วนหลิวซางนั้นเขาได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของผู้หญิงที่เขารัก วันเวลามันเปลี่ยนไปแล้ว ตัวตนและสถานะของพวกเขานะคะ แตกต่างกันมาก แล้วก็หลิวซางมีอุดมคติบางอย่างเป็นของตัวเองค่ะแล้วก็การที่จะแบบเอ่อยังไงดีเขาเขาค่อนข้างถือศักดิ์ศรีของเขาแต่เขาทำอะไรไม่ได้มันก็เลยเป็นผู้ชายที่มีลักษณะต้องอดกลั้นนะคะ อารมณ์อึดอัดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แล้วก็ได้เห็นแบบหลี่โหยวเจิ้นเปลี่ยนเป็นคนเหี้ยมโหดอย่างนี้เป็นคนเจ้าแผนการเจ้าเล่ห์ด้วย ก็ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่ผู้หญิงใสๆไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาแบบอยากจะปกป้องเมื่อแต่ก่อนที่เคยเป็นแฟนกันอีกแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าในบทละครจะพาพวกเขาไปถึงจุดไหนกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ